เพียงแค่เราเลือกดอกเบี้ยรีไฟแนนซ์บ้าน ซึ่งต่างกันแค่ 0.5%เนี่ยก็ทำให้เราประหยัดเงินไปตั้งหลักแสนเลยนะคะ แต่หลายๆ คนน่าจะยังไม่รู้ว่าเราจะหาดอกเบี้ยถูกได้ยังไง คลิปนี้มีคำตอบค่ะ ตามพี่แต้วมานะคะ
เราหาดอกเบี้ยถูกได้จากเว็บไซต์ refinn ค่ะ อย่างแรกเข้าไปเว็บไซต์ refinn ราคาบ้านที่เราซื้อหนี้คงเหลือเท่าไหร่ผ่อนต่อเดือนเท่าไหร่ระยะเวลาการยื่นกู้เท่าไหร่มากกว่า 30 ปีไหมนะคะ รายได้ของเราต่อเดือนในปัจจุบันนี้เท่าไหร่ เราอยู่กับธนาคารอะไร ระบุอาชีพที่อยู่อาศัยที่เราซื้อนะคะ จังหวัดต้องการยื่นกู้เพิ่มหรือเปล่านะคะ ระบบก็จะประมวลผลเสนอดอกเบี้ยให้เราค่ะในกรณีนี้เนี่ยพี่แต้วเคยผ่อนเดือนละ12,000ก็อยากจะผ่อนให้ต่ำกว่าเดิมนะคะ เลือกเปรียบเทียบธนาคารที่ต้องการได้ค่ะพี่แต้วก็เลยลองเลือกมา 3 ที่นะคะ ลองดูว่าจะมีการผ่อนเท่าไหร่บ้างนะคะ
ธนาคารนี้นะคะ และธนาคารสีแดงนี้ และธนาคารสีน้ำเงินส้มดอกเบี้ยเฉลี่ย 3 ปีเท่าไหร่นะคะ ดูตัวนี้เป็นหลักนะคะ ดอกเบี้ย 3 ปีแรก เขาก็จะเฉลี่ยมาให้ว่าปีที่ 1 2 3 เท่าไหร่บ้าง ปีที่ 1 ผ่อนเท่าไหร่ ปีที่ 2 ผ่อนเท่าไหร่ ปีที่ 3 ผ่อนเท่าไหร่ และถ้าปล่อยลอยตัวปีที่ 4 ขึ้นไปจะผ่อนเท่าไหร่ ซึ่งก็แนะนำว่า refinance อีกรอบหนึ่งนะคะ และมีค่าอะไรบ้างที่เขาฟรีให้นะคะ ค่าจดจำนองฟรีไหม อากรสแตมป์ฟรีไหม ประเมินหลักทรัพย์ฟรีไหม ค่าธรรมเนียมสินเชื่อมีไหม ถ้าเรามาดูรายละเอียดของแต่ละธนาคารนะคะผ่อนเดือนละเท่าไหร่นะคะ นี่อย่างนี้เลย ค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง ส่วนธนาคารที่ 2 มีรายละเอียดการผ่อนยังไง มีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง ฟรีอะไรบ้าง เหมือนกันกับธนาคารที่ 3 ดอกเบี้ยเท่าไหร่นะคะ ประหยัดเงินสูงสุดไปเท่าไหร่ มีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง นี่คือข้อดีของเว็บไซต์ refinn ค่ะ ที่ช่วยเปรียบเทียบให้เราได้เลย พี่แต้วมองว่ามันเป็นผลประโยชน์สำหรับผู้กู้เองนะคะ ที่จะได้รู้ว่าตัวเองจะประหยัดเงินไปเท่าไหร่ ถ้าเรากู้ผ่านธนาคารนี้นี่นี่นะคะ ยังไงถ้าใครสนใจนะคะ คลิกลิงก์ www.refinn.com หรือว่าคลิกลิงก์หน้า bio พี่แต้วได้เลยค่ะ